พวงมาลัยรถมีอาการแบบนี้ต้องระวัง
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
พวงมาลัยรถยนต์นะครับคืออุปกรณ์ที่มีไว้เพื่อควบคุมทิศทางของรถยนต์นะครับ ซึ่งมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าเครื่องยนต์เลย และในปัจจุบันนะครับ ประเภทของพวงมาลัยทยอยพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง และช่วยให้เราสามารถควบคุมรถได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ แต่แน่นอนว่าความสะดวกสบายนี้นะครับก็ต้องแลกมาด้วยกับระบบที่ซับซ้อน ซึ่งต้องดูแลรักษามากขึ้นด้วย ดังนั้นนะครับเราควรสังเกตอาการแปลกๆที่จะต้องระวังนะครับ เพราะหากปล่อยไว้อาจเป็นอันตรายต่อตัวรถและตัวคุณเองได้ครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
ก่อนจะไปในเรื่องอื่นๆนะครับ เรามาทำความรู้จักของประเภทของพวงมาลัยรถยนต์นะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ประเภทได้แก่ แบบ Rack and Pinion แบบ Ball and Nut และแบบ Power โดยที่มีความแตกต่างกันดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง Rack and Pinion เป็นแบบสะพานมีเฟืองกับเฟืองหมุน ขนาดกระทัดรัด ใช้พื้นที่ติดตั้งน้อย ตอบสนองการขับขี่ไว สอง Ball and Nut มีชุดวาล์วควบคุมทิศทางน้ำมันไฮดรอลิกแบบโรตารี่ นิยมใช้ในรถกระบะบางรุ่น รถบรรทุก และรถโดยสารขนาดใหญ่ เพราะมีความทนทานสูงกว่าแบบแรกครับ สาม Power สามารถแบ่งย่อยออกได้อีก สาม แบบนะครับ ก็คือแบบไฮดรอลิก แบบไฮดรอลิกร่วมกับไฟฟ้า และแบบไฟฟ้า โดยแบบไฟฟ้านะครับจะได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะช่วยทุ่นแรงในการบังคับพวงมาลัยขณะเลี้ยวครับ สัญญาณเตือนจากพวงมาลัยที่ควรระวัง หนึ่งครับ พวงมาลัยรถสั่น อาจเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุยกตัวอย่างเช่น ยางรถยนต์เสื่อมสภาพ หน้ายางบวม ผิวยางขรุขระ ระบบโช้คอัพที่ใช้งานมาเป็นระยะเวลานานเป็นต้นนะครับ เป็นสาเหตุทำให้พวงมาลัยรถสั่นและในกรณีที่ใช้ความเร็วมากๆนะครับ อาจจะทำให้รถสั่นและเกิดอุบัติเหตุได้ครับ สอง พวงมาลัยรถหนัก มีอยู่หลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงดันลมยางต่ำกว่าปกติ ระบบน้ำมันหล่อลื่นพวงมาลัยหมด หรือตั้งศูนย์ล้อไม่ตรง ซึ่งอาการพวงมาลัยหนักนะครับ จะทำให้คุณต้องออกแรงในการบังคับ หรือหมุนพวงมาลัยรถมากกว่าเดิมครับ สาม พวงมาลัยรถมีเสียงดัง ปกติแล้วนะครับ ถ้าพวงมาลัยอยู่ในสภาพที่ปกติดี จะต้องไม่มีเสียงขณะหมุน แต่หากมีเสียงดังเกิดขึ้นนะครับ ขณะหมุนพวงมาลัย จึงมีความเป็นไปได้ว่าชิ้นส่วนภายในหรือแหลกพวงมาลัยนะครับ มีการสึกหรอ สี่ พวงมาลัยรถหลวม หรือที่หลายคนเรียกว่าพวงมาลัยฟรี จึงทำให้คุณควบคุมพวงมาลัยได้ยาก ซึ่งอาจจะเกิดจากลูกหมากปลายแหลก หรือข้อต่อของพวงมาลัยรถมีปัญหาครับ ห้า พวงมาลัยรถคืนยากเวลาเลี้ยว ซึ่งปกติแล้วนะครับ พวงมาลัยจะต้องกลับคืนมาในตำแหน่งเดิมเมื่อเลี้ยวรถเสร็จ แต่ถ้าพวงมาลัยรถนะครับ คืนตัวได้ยาก หรือไม่คืนตัวเวลาเลี้ยว อาจเกิดจากการตั้งศูนย์มาไม่ตรงนะครับ ระบบตั้งศูนย์ล้อเกิดความเสียหาย การดัดแปลงช่วงล่างที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือแรงดันลมยางต่ำกว่ากำหนดนะครับผม หากพบว่าพวงมาลัยรถมีอาการแปลกๆจะทำอย่างไร จากที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ หากคุณพบว่าพวงมาลัยรถของคุณนั้นมีปัญหาตามข้อใดข้อหนึ่ง อันดับแรกเลยนะครับ ควรตรวจสอบอาการเบื้องต้นด้วยตัวเองอย่างละเอียด ว่ามีอาการผิดปกติอะไรบ้าง หลังจากนั้นนะครับ ควรรีบนำไปตรวจเช็คสภาพอย่างเร่งด่วน โดยบอกอาการที่พบให้กับช่างนะครับ จะได้แก้ไขได้อย่างตรงจุด และไม่ควรฝืนขับต่อไป เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุจากความขัดข้องดังกล่าวได้นะครับ อย่างไรก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ